ตอนที่ หก ดวลกับปิศาจแห่งความริษยา เรนพบหมู่บ้านที่เต็มไปด้วยคนทรยศ และความอิจฉาริษยาที่ศูนย์กลางยืนอยู่ อินวิดีอา ปิศาจแห่งความริษยา เจ้าจะไม่มีวันได้รับความรักหรือความยอมรับ มันกรีดร้อง เรนถูกชาวบ้านที่ถูกปีศาจควบคุมมารุมทำร้าย แต่มีเด็กคนหนึ่งนำคันธนูสมบัติประจำหมู่ ซึ่งเป็นธนูแห่งบาปความริษยา เรนจับคันธนูบาปที่สะท้อนจิตใจของผู้ใช้แทนที่จะมองผู้คนเป็นศัตรู เขาใช้ธนูยิงศรแห่งความเข้าใจพลังของมันทำให้ปีศาจแตกสลายพร้อมกับความอาฆาตของผู้คนเรนจากไป โดยหวังว่าหมู่บ้านนี้จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี